สวัสดีครับผม PC AUTO TECH THAILAND นะครับวันนี้ก็มาดูชุดกระตุกหัวฉีดนะครับตัวนี้ได้ทำได้หลายรุ่นนะครับวันนี้มาดูกับหัวฉีด BT50 นะครับตัว 2.5 Duratorq นะครับตัวนี้โอเคนะครับผมมีอยู่ชุดกระตุกอยู่2รุ่นนะครับ2รุ่นเป็นแบบ1ปากคีบนะครับสามารถใช้รวมรุ่นได้หลายๆรุ่นเลยนะครับและเป็นชุดที่2ก็คือแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ก็สามารถใช้กับ Bosch ได้ Denso ได้นะครับแต่แบบนี้มันต้องได้ถอดคอย solenoid เนาะตัวนี้โอเคตัวนี้เป็นของ Denso นะโอเคนะครับตัวนี้ก็ปากคีบก็จะง่ายไปหน่อยนะถ้าแน่นๆจริงๆเราต้อง advance หน่อยเราต้องใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ไว้ตัวกระตุกตัวหนึ่งโอเคมากเลยนะครับผมแน่นมากเลยนะครับ วิธีถอดคอย solenoid นะก็ไม่ยากเลยแล้วก็เอาประแจมาประแจนี่มาขันแล้วก็เตรียมถาดไว้นะครับเตรียมถาดไว้เรียบร้อยเตรียมขยายหายนะอุปกรณ์ต่างๆในข้างในมันเล็กมากนะครับพวกลูกปืนอะไรต่างๆโอเคก็ประคองไว้นะครับมันจะมีสปริงมีพิมพ์อยู่ข้างในโอเคแบบนี้ก็พยายามประคองไว้แล้วก็แผ่น armature นะครับตัวนี้โอเคก็พยายามดึงออกมานะครับ ด้านนี้ก็จะมีอะไร armature ด้านในก็จะมีแผ่น shim แล้วก็มีลูกปืนนะครับเอา shim อันนี้เข้าไปเลย ค่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยประกอบก็ต้องระวังหน่อยนะครับโอเคแบบนี้แผ่น shim เรียบร้อยด้านในก็จะมีลูกปืนนะครับ โอเค แล้วในชุดนี้นะครับในชุดนี้ก็จะสามารถใช้นะครับขันคอย solenoid ได้ด้วยนะครับตัวนี้วิธีอีกชุดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับมันมีสามารถในชุดนี้สามารถขันที่คอย solenoid ได้นะครับและขันที่ตัว น็อตล็อก control valve ได้นะครับตัวนี้สามารถทำได้2ด้านนะครับตัวนี้เราก็ขันตัวนี้เข้าไปเลยแบบนี้เราก็ขันแน่นๆนะครับแล้วก็เราก็ต่อตัวกระตุกตัวนี้นะครับ ต่อตัวกระตุกตัวนี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยง่ายเลยไหมครับง่ายมากเลยโอเคต่อไปนะครับ ต่อไปแล้วก็วิธีการถอดแบบ นะครับ วิธีการถอดแบบ ถอดน็อต orifice นะครับน็อต control valve ขอโทษทีบอสต้อง control valve ถ้าเป็น Denso น็อต orifice นะครับโอเคนะครับ มาแล้วครับเขาจะเห็นนะครับวิธีถอดน็อต orifice น็อต control valve พูดผิดอีกแล้วโอ้ น็อต orifice ข้างในนะครับเราก็จะใช้น็อตอันนี้ตัวหกเหลี่ยมนะครับโอเคใส่เข้าไป แล้วก็ขันออกมาเลยนะครับผมขันออกมานะ โอเคขันออกมาเรียบร้อยขันแล้วก็จะได้น็อตแบบนี้นะครับ จะมีด้านนี้นะครับระวังนะครับจะมี2ด้านนะให้ mark ไว้นะครับโอเค ต่อมาแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ที่เขียนคำว่า Bosch 110โอเค มีไหนนะเมื่อกี้เอาในชุดนั้นอีกชุดมาเลยโอเคนะครับ โอเค Bosch 110นะครับมันจะมี mark ไว้ตรงนี้ Bosch 110แล้วก็สามารถขันเข้าไปได้เลยนะครับ ขันเข้าไปเลยโอเค ต่อกับชุดตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมต่อกับชุดตัวนี้ หรือว่าท่านไหนที่มีแล้วก็ สามารถซื้อตัวนี้เพิ่มเข้าไปแล้วก็ทำเกลียวน็อตเอาเองนะครับ แต่ให้ง่ายๆก็ซื้อเป็นชุดแบบนี้แหละครับ ง่ายสุดละ โอเค นี่ก็เอาสดๆเลยสดๆร้อนๆเมื่อกี้ออกไม่ออกไม่ออก ออกไม่ออก โอ้โห ผมว่าง่ายมากเมื่อกี้ ขึ้นละขึ้นละ อันแน่นๆหน่อยแน่นๆน็อตไม่แน่นน็อตไม่แน่น น็อตแน่นๆหน่อยนะ น็อตแน่นเรียบร้อย ออกเรียบร้อยผมว่าขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นเร็วมากเลยเห็นไหม โอเคจบงานได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็ประกอบโอ้โห เขม่าเยอะมากนะครับ BT50 โอเค ออกเรียบร้อย2หัวเรียบร้อยนะครับ โอเค PC AUTO TECH THAILAND ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ติดตามรับชมและเลือกซื้อสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับ มีเครื่องมือดีนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ สวัสดีครับผม ชุดกระตุก หัวฉีดนะครับวันนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับ